วันนั้นที่พี่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมาทำไมแกปิดไฟไวจังนะ ไม่เคยแปลกใจแบบนี้นะ
แล้วเหตุการณ์นี้ตำรวจสงสัยนะคะว่าน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย เขาบอกว่าญาติเดินทางมาเป็นญาติของทางฝั่งภรรยา แล้วบอกว่าเนี่ยฝันถึงธนาพรบอกว่าออกจากร้านไม่ได้พอมาถึงที่ร้านตอนเช้าอ้าวประตูก็ล็อกอีกแล้วก็ติดต่อใครไม่ได้เลยสุดท้ายประสานตำรวจเข้ามางัดแล้วก็พบทั้งคู่ถูกฆ่าโหดอยู่ในห้องนอนที่ชั้นสองมันมีคลิปหนึ่งเป็นการฉลองวันเกิดของหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งของร้านแล้วจะมีพนักงานซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพลูกจ้างคนนี้ค่ะเหมือนกับตามไปด้วยแล้วนายมอชตาบาไม่พอใจเขาหลังจากนั้นมอชตาบาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วลูกจ้างก็วิ่งตามไปแล้วชาวบ้านก็บอกว่าตอนนั้นน่ะมอชตาบาน่าจะด่านายลูกจ้างคนนี้ด้วยคุณผู้ชมคะตำรวจสันนิษฐานว่าพอนายจ้างสองคนเข้าไปด้านในลูกจ้างฆ่าเสร็จแล้วเดินออกไปข้างนอกน่าจะไปซื้ออุปกรณ์แล้วเอามาอำพรางหลักฐานหรือไม่แล้วเหตุการณ์นี้ตำรวจสงสัยนะคะว่าน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยเพราะชายคนดังกล่าวปรากฏตัวที่หน้าร้านอีกครั้งหนึ่งตอนเช้า หกโมงสิบเก้านาทีโดยเดินออกมาจากร้านขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วมีลูกจ้างสาวอีกคนหนึ่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ขับหลบหนีไป
วันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณเจนฮะคุณผู้ชมซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเห็นบอกว่าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมฉันเองเนี่ยเห็นนะตอนอยู่หน้าร้านมอสตาบาชาวอิหร่านกำลังกลับเข้ามาภายในร้านแล้วเห็นบอกว่ามาด้วยอาการมึนเมาเห็นบอกว่าทางด้านของคุณธนพรแฟนสาวนี่ยังต้องประคองกันมาเข้ามาในร้านเลยเหมือนกลับมาฮะคุณผู้ชมพอมาถึงหน้าร้านคุณเจนบอกฉันเห็นมอสตาบาเนี่ยกับทางด้านของผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในมินลูกจ้างในมินชาวเมียนมาก็จะพยายามมาประคองแต่โดนทางด้านของมอสตามาเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นนายจ้างตะคอกใส่ฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นมาก็ไม่เห็นเหตุการณ์อะไรอีกเลย
ขี่รถมาล้อเซเซมามาเกือบล้มตรงนี้แล้วลูกน้องวิ่งมารอบหนึ่งแล้วประคองแกขึ้นไปแล้วก็บอกว่าให้ไปดูหลานอะไรเงี้ยเหมือนที่แกพูดภาษาแกนะทีนี้เขาเซไปตรงนู้น ไปล้มตรงนู้นอีกก็ไอ้น้องมันเดินไปนู้นเนาะเห็นล้มตรงนั้นมันวิ่งมาอีก
ก็คือประคองอีกรอบหนึ่ง
ตะคองตะคองแล้วแกด่าอะไรไม่รู้ก็เลยเหมือนที่ว่ามัน ยังไงไม่รู้เสียหน้านะหน้ามันเสียเลยนะไม่เหมือนทุกวันที่เราเห็นนะวันนั้นที่พี่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมาทำไมแกปิดไฟไวจังนะ ไม่เคยแปลกใจแบบนี้นะก็เลยเขามานั่งปรึกษากันก็เลยเขาตัดสินใจว่ามันแปลกแปลกยังไงไม่รู้ก็เลยเขาไปแจ้งตำรวจ
ก็คือแทบไม่อยากเชื่อเหมือนกันแต่ว่าดูหน้า
ไม่เชื่อนะไม่อยากเชื่อนะคะเวลาวางงานปั๊บเขาจะดึงเก้าอี้มานั่งตรงนี้เห็นเราเดินเข้าร้านเขาก็ยิ้มใส่เราเงี้ยแล้วหน้ายิ้มตลอดเลยนะไม่เคยมีหน้าบุดหน้าอะไรนะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ